ทำเอาแชร์ถล่มทลายและถูกจับตามองอีกครั้งฮะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณต่ายชุติมาและคุณทิมพิธาที่ต้องบอกว่าเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่เหมือนเจ้าตัวเนี่ยเหมือนจะโบกมือลากันและก็มองกันด้วยสายตาอะไรอาวรณ์อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมโดยคลิปดังกล่าวเนี่ยเจ้าของคลิปได้มีการระบุข้อความว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่าพ่อทิมกะแม่ต่าย ตัวจริงอย่างกะพระเอกเกาหลีท่ามกลางชาวเน็ตบางส่วนที่สงสัยว่าหรือนี่อาจจะเป็นคลิปเก่าจนเจ้าของช่อง TikTok เข้ามาตอบกลับว่าคลิปวันนี้ครับที่ห้างดองกิเอกมัย ซึ่งงานนี้ฮะไม่รอให้สงสัยกันนานฮะคุณต่ายชุติมาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วคอนเฟิร์มเองหลังชาวเน็ตสงสัยเป็นคลิปเก่าหรือไม่โซเชียลเนี่ยแชร์คลิปออกเดทนัดกินข้าวทิมพิธาซึ่งเธอเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะอยู่กับลูกสาวโดยใส่ชุดที่เจอกับทิมพิธาพร้อมระบุข้อความว่า พี่พิมพ์ไปทำการแสดงอูคูเลเล่มา ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายฮะว่างานนี้เนี่ยชัดเจนไม่ต้องมโนเพราะชุดที่คุณต่ายใส่เนี่ย เป็นชุดเดียวกับที่อยู่ในคลิปคุณทิมพิธานั่นเองฮะงานนี้คอนเฟิร์มชัดเจนว่าเป็นคลิปใหม่แน่นอนไม่ใช่คลิปเก่าส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของอนาคตเชื่อว่างานนี้ชาวเน็ตก็จิ้นกันอีกแล้วฮะ คอนเฟิร์มมโนกันไปเรื่อยๆต่างๆนานาก็อยากจะเชียร์และก็อยากจะติดตามกันนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณทิมกับคุณต่ายเนี่ย จะกลับมาเป็นแฟนกันอะไรไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวริมเจริญรัตน์ที่เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ครับผม